สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ครับ สอง เดือนก่อนเนี่ยเราได้แกะกล่องเจ้า Google Pixel Buds ตัวนี้ไปนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิว Google Pixel Buds กัน ว่ามันมีอะไรที่ดี มีอะไรที่น่าโดน Google Pixel Buds เนี่ยหลายคนก็คงไม่รู้ว่า Google มีทำหูฟังด้วย ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่สองแล้วนะ ไม่ใช่รุ่นที่หนึ่งอ่ะสำหรับรุ่นที่สองเนี่ยเขาทำออกมาแบบเป็นทรงแบบขนาดเล็กลง แล้วก็ไม่ใช่สายคล้องคอแล้วนะ เป็นหูฟังแยกซ้ายขวาอันเล็กแบบ earbuds เลย ก็เจ้าตัวเนี้ยมีขนาดที่เล็กพกพาง่ายมากสำหรับตัวดีไซน์นะครับเคสของเจ้า Google Pixel Buds เนี่ยจะเป็นผิวด้านนะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะดูเหมือนไข่หน่อยเนาะเหมือนไข่ไก่อะประมาณอย่างนั้น ส่วนพอร์ตชาร์จนะครับก็จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะฮะ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วย แค่เราวางปึ๊บก็ชาร์จได้แล้วนะครับ ส่วนด้านในตัวเคสนะครับก็จะเป็นสีดำ โดยปกติสำหรับผู้ใช้ Google หรือว่าสาวก Google เนี่ยฮะ สีขาวแล้วตัดดำอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า Panda นะครับสำหรับตัวหูฟังด้านในนะครับก็เป็นหูฟังแบบ in ear นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบ in ear เนี่ยก็อาจจะต้องมองข้ามเจ้า Google Pixel Buds ไป แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบ in ear เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า Google Pixel Buds ตัวนี้มีขนาดที่พอดีกับหูเราเลย ซึ่งเวลาเราจะวิ่ง เวลาเราโหน เอ็ม อาร์ ที โหน บี ที เอส โหนสองแถว ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดออกมานะครับ คือมันแน่นพอดีกับหูเราเลย คือเขาดีไซน์ออกมาได้ดีมากในเรื่องนี้ ส่วนฟังก์ชันของเจ้า Google Pixel Buds สอง ตัวเนี้ยมันจะมีคำสั่งที่เยอะมากและเป็นแบบทัชสกรีนหมดเลยนะ อย่างแรกก็คือการสั่งเปิดเพลงก็แค่เราแตะหนึ่งครั้งปึ๊บ ตัวหูฟังเนี่ยก็จะไปสั่งเปิดเพลงผ่านมือถือของเราให้เลย ส่วนคำสั่งที่สองเนี่ยก็คือการปัดไปด้านหน้าครับปึ๊บอย่างนี้จะเป็นการเพิ่มเสียง หรือถ้าเกิดใครอยากลดเสียงใช่ไหมก็ปัดไปด้านหลังนี้ได้เลย ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ แล้วก็การ double click ที่ตัวหูฟังจะเป็นการสั่งเปลี่ยนเพลง แต่ถ้าเกิดว่าเวลาสายเข้าเข้ามาเนี่ยเราแตะหนึ่งครั้งจะเป็นการรับสาย แตะสองครั้งจะเป็นการตัดสายนะครับ ส่วนคำสั่งต่อมานะครับจะเป็นคำสั่งแตะค้าง ซึ่งคำสั่งแตะค้างของเจ้าหูฟัง Google Pixel Buds เนี่ยจะเป็นคำสั่งสำหรับการอ่านข้อความภายในเครื่องที่มีการเด้งเตือนมาให้เรารับรู้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมา ซึ่งในตอนนี้มันอ่านไทยไม่ได้ถ้าเกิดเป็นข้อความ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งาน Google Assistant อันเนี้ยเราสามารถสั่ง OK Google ผ่านตัวหูฟังได้เลย โดยที่เราไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมา เป็นภาษาไทยได้เลย แล้วก็ฟังภาษาไทยออกด้วย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มันพิเศษและมีมาตั้งแต่รุ่น Pixel Buds รุ่นแรก ก็คือมันเป็นหุ่นแปลภาษาครับ เออ เป็นอะไรที่ดีมาก แต่มันติดตรงที่ว่ามันอ่านแจ้งเตือนภาษาไทยไม่ออก สำหรับการเชื่อมต่อระหว่างมือถือ Android ที่มี Google Mobile Services กับ Pixel Buds เนี่ย เพียงแค่เราเปิดฝาขึ้นมา มือถือเราก็จะมีการเด้งเตือนมาแล้วว่าเราเจอ Google Pixel Buds ตัวนี้ แล้วเราก็สามารถกด Connect กันได้เลย ซึ่งถ้าเกิดมือถือที่ไม่ใช่ Google เนี่ยเขาก็จะเด้งไปให้เราโหลดแอป Pixel Buds ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำงานใช้งาน Pixel Buds ได้อย่างเต็มที่ หรือว่าเวลามีอัปเดตซอฟต์แวร์ก็สามารถอัปเดตได้เลย ส่วนการเชื่อมต่อกับ iOS หรือว่าแล็ปท็อปต่างๆนะครับ หรือว่า โอ เอส ต่างๆ เนี่ย เจ้า Pixel Buds นะครับ เราก็เปิดฝาขึ้นมา แล้วเราหันไปด้านหลังจะมีปุ่มให้เรากด กดค้างประมาณ สาม วินะครับ ตัว Pixel Buds ของเราเนี่ยก็จะค้นหา Bluetooth แถวๆนั้น แล้วสามารถกดเชื่อมต่อใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้มือถือ Android ที่ไม่มี Google Mobile Services และใช้วิธีเปิดฝากดด้านหลังค้างเพื่อหา Bluetooth และเชื่อมต่อ ก่อนหน้านี้คือมันยังไม่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์แก้ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ Google Pixel Buds กับมือถือที่ไม่มี Google Mobile Services ได้สำหรับมือถือที่เป็น Android แต่หลังจากที่ Google Pixel Buds เนี่ยอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันสองเก้าหก นะครับ ก็สามารถใช้งานกับมือถือที่ไม่มี Google Mobile Services ที่เป็น Android ได้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้มือถือที่ไม่มี Google Mobile Services ของ Android เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ Pixel Buds ได้ แต่ว่าตอนนี้ใช้ได้แล้ว ก็หายห่วงได้เลย คือใช้งานได้ครอบคลุมทุกอย่างแล้วล่ะ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยสามารถฟังเพลงได้นานสุด ห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ส่วนตัวเคสนะครับ สามารถชาร์จหูฟังได้สูงสุดคือ ห้า ครั้ง รวมกันแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถฟังเพลงผ่าน Pixel Buds ได้นานสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ สำหรับแบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อย ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของตัวเคสและตัวหูฟัง ส่วนเรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดเนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องของเสียงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Google Pixel Buds เนี่ยมันมาพร้อมกับไดรเวอร์ขนาด สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็มีการปรับแต่งพิเศษจากทาง Google เลยทำให้เสียงที่ได้ของเจ้า Google Pixel Buds นะครับ ผมคิดว่าเป็นหนึ่งตัวที่ให้เสียงได้ดีเลย คือแยกเนื้อดนตรี แยกเนื้อนักร้อง แยกเนื้อเบสสามส่วนเนี้ยออกมาได้เป็นอย่างดี คือถ้าเกิดใครหาหูฟังขนาดเล็กที่มีราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น และต้องการฟังเนื้อดนตรีดีๆ ไม่เน้นเบสจ๋าเนี่ย เจ้า Google Pixel Buds สามารถตอบโจทย์คุณได้ดีเลย แต่ถ้าเกิดใครที่เน้นเบสหนักๆ Google Pixel Buds อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณได้ ซึ่งตัวผมเองถือว่าเจ้าตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลย คือแยกดนตรีออกมาได้ดีโดยที่เบสไม่กลบเสียงดนตรีของเรา หรือว่าเสียงนักร้องเนี่ยไม่แหลมจนแสบหูเราจนเกินไป ส่วนเรื่องของ noise cancellation เนี่ย เจ้า Pixel Buds ไม่มีมาให้นะครับ แต่ว่าเจ้า Pixel Buds จะมี Adaptive Sound มาให้ ซึ่ง Adaptive Sound ของ Pixel Buds เนี่ยมันคือฟีเจอร์หนึ่งของทาง Google ที่เขาออกแบบมาให้ปรับเสียงอัตโนมัติเวลาเราอยู่ในสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะไม่ให้เสียงรบกวนเข้ามาหาเรา โอเคครับ ถ้าเกิดมีอะไรสอบถามเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้มีความสุขกับ YouTube ครับ สวัสดีครับ